โอเคพูดถึงที่เดินทางมารับเรื่องร้องเรียนในวันนี้หน่อยครับ
ครับสำหรับเรื่องร้องเรียนในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องข้อพิพาทนะฮะเกี่ยวกับทางออกเชื่อมทางรถไฟเลียบทางรถไฟนะฮะซึ่งมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วว่า
ครับผม ครับ
ถนนเส้นนี้ฮะสามารถที่จะใช้ทางเป็นไอตามภาระจำยอมได้แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ยังติดปัญหาตรงที่ทางการรถไฟเนี่ยได้ทำประตูปิดกั้นไว้นะครับซึ่งผมเองมารับเรื่องจากพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะได้ไปประสานงานกับทางการรถไฟนะฮะเพื่อขอให้เปิดทางให้ชาวบ้านสามารถใช้ประโยชน์ได้ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับสามารถที่จะทะลุจากทาง
ครับ ครับ
ถนนสุขุมวิทเนี่ยเชื่อมออกเลียบทางรถไฟก็จะสะดวกในการใช้รถใช้ถนนครับ
ครับ
น่าจะถ่ายเจ้าของบ้านไอ้เจ้าของที่ที่ปิดอยู่นะเมื่อกี้
ไม่ได้ เอ่อถ้าไม่ได้ใช้เกินเอ่อสิบปี เขาก็พยายามจะปิดตรงเนี้ยไฟมาปิดตรงนี้
เอ๊หรือถ้าถ้าจะเรียกทางนี้ด้วย ถ้าจะเรียกทางนี้ ได้
คือการรถไฟ
ได้เลนๆหน่อยก็ได้ฮะไม่ซีเรียส
แต่เขาอะทำการ ฝรั่งฝรั่งนั่นงี่เง่ามากออกมาโวยวาย
ก็อาจจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันมันถ้าถ้าถ้าปิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับใครอยู่แล้วคุณก็เปิดซะทีเนี้ยเงื่อนไขว่าพอเป็นแบบเนี้ยจะทำยังไงให้ทางการรถไฟไม่ผิด
ต้อง อ๋อ
คือผู้ว่าเขาเขาไม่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 ไปแทรกแซงเพราะว่าอันนี้มันคนละ
หมายถึงผู้ว่าหรือผู้ว่าการรถไฟ
ผู้ว่าการรถไฟ
อ๋อผู้ว่าการรถไฟอ๋อ
ไม่ไม่ใช่ผู้ว่าจังหวัดใช่ คือผมเนี่ยไปร้องเมืองพัทยามาแล้ว
อืม
แต่ว่าก็เรื่องก็เงียบ แล้วก็ไปทำหนังสือร้องไปที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเรื่องก็เงียบก็เลยต้องขอให้ท่านสสนี่แหละมาช่วย
อืม จริงๆอันเนี้ยเราเอาการรถไฟที่อยู่ครับ
นั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นอย่างนี้ผมว่าก็มีทางออกอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ให้การรถไฟเปิด
ก็มีทางออก ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ว่าอาจจะนัดการรถไฟแล้วคุยกับกับกับไอ้กับผู้ใหญ่เขาอะนะฮะแล้วก็พูดคุยว่าตรงนี้มันเป็นทางเขาเขารู้เขามองสภาพออกอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ ใช่
แต่ทางทางนู้นนะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหวหรือเปล่า
มันจะหิวไหมครับ
ไม่หิวไม่หิว
มันสามารถอันนี้เชื่อมเลย
คนเข้าออกตามปกติ
ไม่หมายถึงว่าถนนก็คือ
เนินสูงกว่า
ไม่ไม่
เออทีนี้ผมกลัวว่าเดี๋ยวถ้าไปมันก็ต้องปรับต้องอะไรแล้วต้องไปยุ่งกับที่เขาแต่ถ้าสมมติว่า
รถมาถ่ายฝั่งโน้น
วนวนไปนิดนึงก็ได้ฮะ
กลับรถมาถ่ายฝั่งโน้นขึ้นมา
แต่โดยสภาพตรงนี้ครับมันเป็นสาธารณะอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้คือคือมันเป็นอยู่แล้วไง
มันเป็นอยู่แล้ว ก็เป็นอันนี้มันเป็นของเมืองพัทยาแล้วนี่
แล้วมันมีการยิงดาวเทียมออกมาใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เมืองพัทยาแล้วก็เป็นสาธารณะไปแล้ว
มีหมดแล้ว ใช่
ใช่
เป็นเมืองไปแล้วค่ะ
แต่นี่
ตัวโจทก์กับจำเลยนะฮะห้ามมิให้โจทก์และบริวารทำทางเชื่อมต่อ เว้นแต่โจทก์จะได้รับอนุญาตจากจำเลย จำเลยก็คือการรถไฟ
อืม
คือเขาไปไปฟ้องการรถไฟ
เนี่ยไอ้ตรงนี้ศาลก็สั่งให้เอาออกสามวันเนี่ยยังไม่เอาออกเลย
นำตัวออกแทนลูกความเอง
อ่าก็เขาเดินมาจะมาต่อยผมอ่ะเออ
ไม่จริงผมว่าถ้าสมมติ
อยู่ฝรั่ง
ทนาย
โวยวายกันเป็นเรื่องเป็นราว
ทนายก็จะเดินมาต่อยผมอ่ะ จริงทะเลาะกันอ่ะมีน้อง